ตอนเราหาข้อมูลนะเราไปเจอบทความหนึ่งจาก เว็บ Vulture
อืมอืมอืม
ซึ่งทุกคนสามารถไปอ่านบทความเต็มๆได้นะคะ
ดีมากซึ่งแบบน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาอะไปหา animator ที่แบบอยู่ในแบบทุกๆค่ายเลยอะที่ไม่ใช่จิบิด้วยนะ แล้วก็ให้ทุกคนมาเหมือนแบบแสดงความคิดเห็นหรือแบบเล่าถึงแรงบันดาลใจที่เกี่ยวข้องกับสตูดิโอจิบลิ
คือเขาบอกว่าเหมือนแต่ละฉากของฮายาโอะมันเหมือนเป็น art piece
อืมอืมอืม
ฉากหนึ่งเลยคือทุกอย่างมันประณีตสุดๆ แบบองค์ประกอบภาพ sense of scale ความนุ่มนวลทางความรู้สึก บางคนนะเขาบอกเลยว่าอย่างตัวไอ้ Calcifer ที่พูดถึงกันไปไอ้ตัวไฟใน House ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เออเขาบอกว่าเขาอะใช้เป็น case study ในการเรื่องความเคลื่อนไหวในแง่กายภาพ
จริงเหรอ
แล้วก็ความอบอุ่นทางจิตใจที่เขาไปใช้ในเรื่อง Elemental
เออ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 เฮ้ยน่ารักน้องไฟเออน้องไฟ
ที่ชื่อตัวละครชื่อ Ember เออเขาพูดเลยว่าเนี่ยเขาว่าใช้เป็นแบบเป็น ref
หล่อ
ทางใจและอะไรบางอย่างของเขาเลยในการสร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วก็มีเหมือนเป็นผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะเขาพูดถึงฉากที่
เออเออเออ แต่น่ารัก
House พาโซฟีหนีอ่ะเฮ้ย
อืมสูง
มันหายากมากอ่ะที่จะมีผู้กำกับผู้ชายอ่ะที่ทำฉากอย่างเงี้ย ฉาก meet cute จะแบบ
เออเออ
ได้ดีขนาดนี้แล้วมันแบบมันดูล่องลอยดูแล้วมันแบบ
เออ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 
melting แบบอ่านบทความนี้เต็มๆแล้วมันแบบเฮ้ยคุณไฮยาโอะเนี่ยเขา
เขา inspire คนเยอะจริง
inspire และมันมีผลต่อหนังแบบที่เราเห็นทั่วๆไปแบบเยอะมากๆ
อืมอืม